สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับเต้ยลาแล้วอิ๊วเต้ยลาจากอำเภอเฝ้าไร่เออแม่นเมื่อวานนี่ค่อยลงไปบ่อยากพากเฮ้ยบ่อยากบอกสุฟังดอกบ่เจ้าสิว่าข่อยโง่ลงไปสาไข่พุ่นแหมอีหลีฮอดพี่สองทุ่ม เต้ยลาเสร็จแล้วพระเอกนางเอกของหมอลำใจเกินร้อยกำลังลงจากเวทีนะคะ เราเดินทางกันไปต่อที่บ้านศาสตร์บ้านศาสตร์ตำบลสว่างแดนดินบ่อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลอย่าลืมให้กำลังแรงใจ พี่น้องเจริญศิลป์พี่น้อง อ่า พังโคนพี่น้องดอนเขือง พี่น้องยังอยู่ไกลๆอย่าลืมให้กำลังใจนะคะ อืม ทีมพระเอกนางเอกของเรากำลังลงมาจากเวทีพุ่นน่ะอีหอยลูกข่อยตอนนี้พระเอกนางเอกนะคะโอปาดมันหมานแต่ยายีนี่บ่ชีวิตนี่ศาสตร์นี่ผู้อื่นบ่หมานเลยติแจ็คกี้บ่เคยมีซื้อเลยบ่เออคะนิ่งหมู่นี่ก็บ่เคยมีซื้อเลยบ่มันจะมีซื้อแต่ยายีนี่บ่โอ้ยกูอยากมีบ้านฮักเด้กูอยากแต่งงานกูอยากมี่
ขอขอบคุณพี
แฟนเด้
เป็นบ้านฮักจอจอเด้
อิหยัง
เจ๊กจับ
หยุดมึงอย่ามาเว้าอีมีดแกนบ่เอา
จ่ายค่าตำบักหุ่งให้เด้อหกสิบบาทเหลือสี่สิบนึงนี่
เออ
อ๋อสองจากเอาไว้ในสี่สิบบาท ขอบคุณพี่แตวแล้วก็น้องต้นหนาวค่ะ แล้วก็ขอบคุณตำยำแซ่บ
ซ้ำนี่แหละเด้อ
เออสำเนียงเด้อพระเอกเริ่ม
อะ นี่ล่ะโอเค เดินทางต่อ
เขาบอกกูให้มือ
ทำนี่ล่ะ
กูจะบอกเลยว่าวันที่ยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ด
อืม
กูจะซื้อหมูไปย่างกินดังไฟ
โอ้ย
เปิดเพลงนี้ห้องให้ใส่แมงเลย
เจ้าทายเจ้าทายคลิปเจ้าก็ให้อัน นี่เขาอยู่ซื่อกลางนี่
เอาบ่
ให้กินน้ำแน่เด้
กูจักแล้วเนาะ
อ
กูกั
บ่ให้ก็ให้กินน้ำ
อินน้ำเพลงเนาะ
ให้กินน้ำแหน่ใน
แน่
บ่
กินเป็นหมูก็ได้ดอก
ฐานะ ผู้เปิดเพลงให้ฟังก็ได้
ซุ่มใดมีครูบ่ให้แดก
อะอ้าว
เอาค่อยเปลี่ยนกันไปกินที่ละคนก็ได้
บ่กูจะกินพุดเดียว
แต่เจ้าของก็ยังมีครู
กูจะกินกูจะให้นั่งไงเมา
แต่เจ้าของก็ยังมีครู
จบสำนีละเด้
เออนั่น
อจบ ไม่ยังหมด
มา
บ่
นั่น
ไม่ยัง
มาหาเลยว่าได้บอก
มาโลด
อย่าเหยียบกัน
อะอะไรอะอี
เหยียบกัน
อ้างแต่ว่าเจ้าของมีครูอย่างนี้ก็ได้ อะไรล่ะโม
ไม่ถามว่าจะให้ไปด้วยหรือเปล่า
เอาก็ไปสิเก็บของ
แต่ต้องแต่ต้องเจ้าต้องรอมันเก็บนั้นนะ
กูบอกมันแล้ว เคลียร์กันแล้วโอ้ซูบ่เว้ากันตีก็บ่เว้ากัน นี่แหละชีวิตของผัวเมียคันบ่เว้ากันคันบ่สีกันมันจะถือกันบอกกูถามดู
สี่แล้ว
รัก Oh no my god สีแล้วมือมือว่าเห็นปะ
เอาเฮียนกันสี่สี่ต้นเนาะ
เออ เอาสิ นี่แหละ นี่แหละคือความสุขของชีวิตคู่
ว่าใจไปเจ้าจะหมอจะคอยหูว่าเจ้าต้องอยากฟังแบบนี้
ถ้ามีชีวิตคู่ก็ต้องซีกัน กูว่าหากไม่ได้ต้องการค่ะ นี่คือความจริงคันชีวิตคู่ก็ต้องสีกันคันบ่สีก็สิมีชีวิตคู่เฮ็ดหยังก็อยู่ผู้เดียวตำแก้วก็ปั้นทุบหมอยไปที่ล่ะ เออ นั่นนู่นนี่ เออ อันนี้ก็อยู่ด้วยกันรัก ยังรักกันอยู่ ความรักมันเป็นการให้อภัยไม่ใช่การเอาชนะกัน เออเลยจะมึงเหลียวเออเลยจะกูเหลียว เอ้ยสิเชิดเฮ้ยสี่กันแล้วกันแล้ว พี่น้อง เอาสรุปว่าเขาสี่กันแล้วสมัยละจบ เดินทาง